สวัสดีครับ เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนครับ เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆครับ ประมาณหกโมง สิบหก สิบเจ็ดนาทีครับ <laughs> ตอนนี้ ผมตื่นมาก็เดินเข้ามาในสวนเลยครับ เป็นบรรยากาศของ วันอังคารที่ ยี่สิบสี่ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ หกสิบแปด ครับ <laughs> ยังตื่นไม่เต็มที่ครับ ก็สลืมสลือครับ เดินเข้ามาในสวนครับ จะมาปล่อยไก่ครับ ฟ้าครึ้มๆครับ เหมือน เหมือนฝนจะตกครับ แต่ว่าก็ยังไม่ตก เมื่อวาน ที่ทำงานฝนตกครับ แต่ว่าที่บ้าน ไม่น่าจะตกครับ เพราะว่ากลับมา ไม่มีร่องรอยของฝนตกเลยครับ แท่นๆออกมาเลยครับ สามตัวพ่อแม่ลูกครับ ครอบครัว พ่อโจรน้องเมย์ ไม่มีอาหารครับวันนี้ เดี๋ยว พ่อโจรก็ตีปีกพับๆดูไข่ครับ มีเพิ่มขึ้นมาหนึ่งใบครับ เป็นสองใบ หลังจากที่ผมเก็บ มาจาก ตรงนู้นครับ ตรง ข้างใน ห้องนอนใต้คอน เหมือนกับว่าเขาจะไข่ประมาณ วันเว้นวันหรือเว้นสองวันประมาณนี้ครับ ยังไม่ไม่ไข่ แบบ ทีๆสักเท่าไหร่ครับ ไม่ได้ไข่ทุกวันครับ เมื่อวานผมเห็น ตอนเย็นครับ ใบที่สองครับ ที่ไข่ออกมา ถ้านับรวมทั้งหมด สุทธิแล้วก็ประมาณ สามใบครับ ที่ไข่ออกมาตอนนี้ ผมเอาไปต้มกินแล้ว หนึ่งใบครับ น้องเมย์ก็หิวน้ำ <laughs> ขึ้นไปเกาะ บนถาดน้ำเลยครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำให้เลย จะเอาอาหารให้ครับ นี่ครับ ผม ไม่รู้ว่าจะมีผลอะไรหรือเปล่า เพราะว่า ผมเอาอาหารกบครับ ที่เหลือ จากการที่ซื้อมาให้กบแล้วกบ หนีไปหมดเลยครับ เหลือก็ จะทิ้งก็เสียดายก็เลย เอามาผสมกับข้าวเปลือก ให้ไก่ครับ ผมลองให้เขากินเมื่อวานนี้ครับ ตอนเย็นเขาก็กินจนหมดครับ นี่ครับ ไก่กินอาหารกบ ผสมข้าวเปลือก เดี๋ยวจะเปลี่ยนน้ำให้เขาด้วยครับ สกปรก จิกกระจุยกระจายหมดเลยครับ น่าจะหิวน้ำกันครับ น้องเมย์ก็เกาะบนถาดน้ำ ดีไม่ลงเอาเท้าไปจุ่มครับ เหมือนจะกินน้ำเยอะครับ หรือว่าเขาผิดปกติอะไรหรือเปล่า ผมถอนต้นผักกาดที่ใบไม่ค่อยสวยเอามาไว้ตรงนี้ครับ เอามาไว้ให้ไก่ครับ เอามาแช่จุ่มน้ำไว้ เมื่อวานผมก็ให้กินไปแล้ว สองสามกอครับ เดี๋ยววันนี้จะลองตัดให้กินอีกครับ ผมจะผสมใบฟ้าทะลายโจรให้เขากินไปด้วยครับ เพราะว่าช่วงนี้ไข้หวัดนกกำลังระบาดครับ กลัวเขาจะไม่สบายครับ ผมก็เหมือนจะเป็นหวัดครับ เช้านี้ผมก็คงไม่มีเวลาทำอะไรมากในสวนครับ หลังจากที่ปล่อยไก่ให้น้ำให้อาหารไก่เรียบร้อยก็จะต้องรีบไปทำงานครับ เพราะว่าได้รับภารกิจที่จะต้องไปแต่เช้าครับ แต่ว่าช่วงเวลานับต่อจากนี้ไปผมก็จะนำบรรยากาศการทำงานในสวนตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อย หกสิบแปด มาให้ชมกันต่อครับ สวนตรงนี้ผมก็จะมา ปรับแต่งภูมิทัศน์ใหม่ครับ ก็จะรื้อย้าย กระถางต้นไม้ที่รกๆอยู่ตรงโคนต้นหมากครับ ออกไปให้หมดครับ ก็ไปวางไว้ข้างๆก่อนครับ เอาไปสุมๆไว้ ด้านข้างก่อน รอการ ปรับแต่งอีกทีหนึ่งครับ เพราะว่า ตอนนี้ก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนครับ ก็คือ รื้อจากที่รกๆตรงนี้ออกไปก่อนครับ เพราะว่าตรงนี้จะเตรียมไว้ทำอย่างอื่นครับ เป็นคำสั่งของภรรยาครับ เขามาชี้ ว่าตรงนู้นให้ ทำแบบนี้แล้วก็ตรงนี้ให้ทำแบบนู้นประมาณนี้ครับ <laughs> ชี้นู่นชี้นี่ครับ ผมก็มีหน้าที่ทำตามคำสั่งครับ เพราะว่า บางทีก็คิดไม่ออกครับว่าจะจัดแต่งยังไง เดินเข้ามาลกอยู่ไงก็ลกอยู่งั้นครับ พอได้โอกาสก็เลย มีการ พูดคุยกันนิดหน่อยครับ แล้วก็ ตกลงกันได้ก็เลย มีนโยบายออกมาว่าต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้ครับ ผมก็เป็นผู้สนองนโยบายครับ เป็นผู้ออกแรงครับ หลังจากที่มีการเจรจา พูดคุยตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สรุปว่า ต้นมะกอกที่อยู่ตรงนี้ครับ ต้องขุดออกครับ เพื่อที่จะเอาไว้ ปลูกต้น กล้วยหอมทองครับ ที่ผม ตอนแรกว่าจะปลูกไว้ตรง ตรงข้างๆ ต้นกล้วยหอมเขียวนั่นแหละครับ ที่ผมขุดหลุมไว้ตอนแรกครับ ภรรยาบอกว่ามันชิดกันเกินไปครับ ไม่สวยก็เลย จำใจครับต้อง เสียสละต้นมะกอกครับ ที่ผมปลูกไว้จน หยั่งรากลงดินได้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็กำลังแตกกิ่งก้านครับ ให้เด็ดยอดกินครับ ก็เสียดายครับ แต่ว่าก็ทำไงได้ครับ ในเมื่อเวลาเปลี่ยนครับ ความคิดคนก็เปลี่ยน จังหวะ ชีวิตมันเปลี่ยนครับ ก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามเงื่อนไขของเวลาครับ เราจะมา ดื้อดึงหรือว่ายื้อไว้ก็ไม่ได้ครับ เอาเป็นว่ามีมติมาอย่างนี้ก็ต้องทำตามครับ ก็มาขุดครับ ก็เหนื่อยพอสมควรครับ เพราะว่าตอนแรกผม ตอนแรกผมก็คาดคะเนว่ามันจะขุดง่ายๆครับ เพราะว่า แค่เอาต้น เป็นตอนแรกที่ผมเอามาปลูกมันก็เป็น เป็นต้นที่ตัดมาเป็นท่อนครับ ไม่มีรากเลยครับ ผมก็เอามา ขุดหลุมแล้วก็ปักลงไปเลยครับ เหมือนตั้งเสานั่นแหละครับ พอนานเข้าเขาก็จะแตกรากออกมาเองครับ แล้วก็อยู่ตรงนี้ครับ รากเขาจะแผ่ไปไกลมากครับ แล้วก็รากใหญ่มาก ผมนึกว่าจะมีรากเฉพาะด้านข้างครับ ไม่มีรากที่หยั่งลึกลงไปข้างล่าง กลายเป็นว่าพอขุดจริงๆก็ สาหัสสากรรจ์ครับ เพราะว่า รากมีทั้ง รากใหญ่รากเล็กครับ อยู่ข้างๆเต็มไปหมดแล้วก็อยู่ข้างล่างที่เหมือนรากแก้วครับหยั่งลงไป โค่นไปเรียบร้อยครับ ต้นมะกอก ที่ผมปลูกไว้ เหนื่อยเลยครับ หอบรับประทาน <laughs> ตอนขุด ก็ไม่ได้ขุดคนเดียวครับ ต้องมีพี่เลี้ยงครับ ค่อยๆขุดไปครับ มีพี่เลี้ยงมาคอย เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟท่าครับ เหนื่อยก็พักครับ ไม่งั้นก็คง คงไม่ไหวครับ เหนื่อยจัดครับ เหนื่อยไม่เหนื่อยก็ดูเหงื่อครับ ไหลเป็นน้ำนะครับ หยดติ่งๆครับเหงื่อ <laughs> เหงื่อ ออกทุกรูขุมขนครับ หยดเปียกชุ่มไปหมด แต่ก็ดีครับ ถึงจะเหนื่อยแต่ว่าก็ มีความสุข มีความโล่งครับ พอ เราเข้าทำ พอเราเข้ามาทำอะไรภายในสวนทำสำเร็จเราก็จะมีความภูมิใจมีความสุขครับ เหมือน ยก ภูเขาออกจากอกครับ บางอย่างที่ ทำไว้แล้วมันไม่เข้าที่เข้าทางแล้วเราต้องมา ปรับเปลี่ยน อันไหนที่รื้อง่ายๆก็สบายไปครับ อันไหนที่รื้อยากๆเหมือน ขุด รากถอนโคนต้นไม้ ก็จะเหนื่อยนะครับ แต่ว่าพอทำเสร็จแล้วก็ มีความสุขครับ สบายใจโล่งครับ ปลอดโปร่งแล้วไงไม่ ปลอดโปร่งยังไงบอกไม่ถูกครับ ผมพูดไปก็เหนื่อยหอบไปครับ เสียงจะไม่มีครับ เหนื่อยจริงๆครับ ไม่ใช่แกล้งเหนื่อยครับ เพราะว่าเมื่อเช้า ทำมา หลาย หลายงานครับ หลังจากที่กินข้าวเช้ามาครับ ข้าวเช้ากินเสร็จกับห่อหมกก็ พลังงานจากห่อหมกก็หมดไปเรียบร้อยครับ ติดลบอีกต่างหากครับตอนนี้ เหนื่อยมากครับ คือเมื่อเช้าหลังจากกินข้าวงานแรกก็ได้รับคำสั่งครับ ให้มา เอาต้น ต้นอะไร ผมลืมต้นเฉยแล้วครับ พวงอะไรครับ <laughs> ลืมเฉยแล้วครับ เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นชื่อให้ดูครับ ต้องไปถาม ภรรยาก่อนครับ คนที่เขาสั่งมาให้ปลูกครับ มันอยู่ในกระถางที่หน้าบ้านครับ พวงพวงอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ผมลืมเฉยเลยครับ ตอนแรกเขาจะให้มาขุดตอต้นจามจุรีตรงนี้ออกครับ ก็นานแล้วครับ ผมปลูกจามจุรีไว้ตรงนี้ น่าเสียดายครับ โตเร็วมากแล้วก็แผ่คลุมสวนไปหมด ก็เลยต้อง โดนคำสั่งให้ตัดออกครับ แต่ว่าเหลือโคน ทิ้งไว้เป็นปีแล้วครับ ก็ยังไม่ผุครับ ค่อยๆผุ แต่ผุไม่หมดครับ เมื่อเช้า คิดว่าจะขุดง่ายๆ ลองเอาชะแลงมาขุดมางัด ก็ไม่ขยับเลยครับ เขาน่าจะมีรากแก้วใหญ่ครับ เพราะว่าปลูกจากเมล็ด ผลสุดท้ายก็สรุปว่า ต้อง เอาต้นนี้ มาปลูกแทรกเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวให้เขาผุเป็นปุ๋ย ในวันข้างหน้าครับ จะได้เสริมกันไปครับ ไปถามมาแล้วครับ ต้นสร้อยสายเพชรครับ ต้นนี้ครับ <laughs> สร้อยสายเพชร ลืมครับ ถ้าไม่ลืมไม่ใช่ผมครับ ก็หมดแรงจากตรงนี้ไปพอประมาณครับ แล้วก็มาต่องานนี้ครับ งานหนักเลยครับ ตอนแรกคิดว่าง่ายๆครับ คาดการผิดครับ คิดว่าจะรากไม่เยอะ โชคดีเป็นต้นไม้สดครับ รากเขาสับง่ายครับ แต่ว่าก็ได้หลุมครับ ตรงนี้หลุม ตรงนี้ก็ไม่เสียหายครับ เพราะว่าจะเอามาปลูกกล้วยหอมครับที่ ที่ตอนแรกผมมาวางไว้ตรงนี้ครับ ตัวนี้ก็กบไปเรียบร้อย โดนคำสั่งครับ ให้กบ แต่ไม่ใช่คูเลตครับ กบหลุม <laughs> กบหลุมที่ ที่ขุดไว้จะปลูกกล้วยครับ หน่อกล้วยอยู่ตรงนู้นครับ หน่อกล้วยหอม ตอนแรกขุดออกก็งงครับ ไม่รู้จะไปปลูกตรงไหน ตกลงกันไม่ได้ครับ ก็ทะเลาะกันนานพอสมควรครับ ก็คืออภิปรายกันนานพอสมควรครับ กว่าจะได้ข้อสรุปว่า ให้มาปลูกตรงนี้ครับ ก็คือ ต้นมะกอกก็เลยซวยไปครับ ต้องโดนโค่น แต่ว่าผมคิดว่าผมจะเอาไปปักไว้ตรงท้ายสวนครับ แถวๆใกล้ๆบ่อน้ำนั่นแหละครับ เพื่อให้เขาโตครับ ก็เสียดายครับ เพราะว่ายอดกำลังแตก รากเขาแผ่ไกลมากครับ รากใหญ่ๆครับ นี่ก็รากครับ นี่ครับ ไม่ใช่กิ่งนะครับ เป็นรากที่เขาแผ่ชัยไปตามพื้นครับ ขยายไปสองข้างครับ ถือว่าเป็นต้นไม้ที่ทนทานแล้วก็โตเร็ว แล้วก็รากยั่งไปไกลครับ ไม่ควรไปปลูกใกล้สิ่งก่อสร้างหรือว่าใกล้บ้านครับ เดี๋ยวรากเขาจะชอนชัยครับ ผมก็ได้หลุมกล้วยไปโดยปริยายครับ ก็คุ้มเหนื่อยครับ ตรงนี้ก็มีก็มีผู้ช่วยครับวันนี้ ผมไม่ได้ทำงานโดดเดี่ยวครับ มีพี่เลี้ยงครับ ไม่งั้นก็คงไม่ไหวครับ มีสิทธิ์ที่จะเป็นลมแดดได้ง่ายๆครับ เพราะว่ามันเป็นงานที่หนักมากครับสำหรับเราครับ เหนื่อยมาก ดูรากซะก่อนครับ นี่ครับ รากใหญ่ๆเบิ่มๆทั้งนั้นครับ แต่โชคดีเขาไม่ใช่ไม้เนื้อแข็งครับ สับเอาชะแลงสับก็ขาดง่าย แต่ว่าก็ใช้พลังงานไปเยอะมากพอสมควรครับ ก็ถือโอกาสรื้อตรงนี้ไปด้วยครับ ตรงนี้ก็เป็นรกๆเป็นดงของมะเขือแล้วก็พริกที่ปลูกในกระถางตอนนี้ก็ยกออกไปไว้ตรงนู้นก่อนครับ ใกล้ๆกับต้นสร้อยสายเพชร ผมก็ต้องก็ต้องนึกนานครับจำไม่เคยไม่เคยใส่ใจเลยครับสร้อยสายเพชรสร้อยสายเพชรสร้อยสายเพชรครับ ที่ปลูกไว้ข้างตอจามจุรีครับ เดี๋ยวก็คงจัดใหม่ครับ เอาไปวางไว้คร่าวๆไว้เฉยๆครับ ตรงนี้ก็จะมารื้อครับ อันนี้เป็นต้นเล็บคุด แต่ว่าอยู่ในกระถางครับ รากเขาดึงง่ายครับ เอาเมื่อกี้เอาแฉลงแซะข้างล่างไปแล้วก็หิ้วมาเลยครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะปลูกตรงไหน ก็ขนมากองไว้ตรงนี้ก่อนครับ กองสุมไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยๆจัดไปครับ ก็จะโล่งขึ้นครับ ใต้ต้นหมาก ต้นหมากต้นนี้ก็เป็นต้นประธานครับ แล้วก็มีลูกเยอะแยะเต็มไปหมดร่วงลงมา เอาไปปลูกก็ไม่ค่อยรอดครับ เพราะว่ารากเขาอย่างลึกแล้ว ต้องเพาะจากมันจากลูกมันครับ ตรงนี้ก็จะโล่งๆครับทีนี้เป็นโคนของต้นยอครับ ก็มาตัด กิ่งออกไปแล้วครับ เพื่อให้เขาแตกใหม่ครับ เดี๋ยวต้นเล็กที่อยู่ในกระถาง ผมก็จะหา ที่ปลูกที่เหมาะๆครับ เอาไว้กินได้ครับใบยอมีประโยชน์ครับ เป็นยาระบายประมาณนี้ครับ เท่าที่ผมรู้คร่าวๆครับ และลูกยอที่เป็นลูก ลูกสุกครับ ก็มาตำกินได้ครับตำเป็นเมี่ยงเป็นอะไรพวกนี้ครับตำใส่มะม่วงก็ได้ครับ สมัยเด็กๆเคยกินครับ ลูกเล็กๆแบบนี้ก็ น่าจะ ฉุนๆเฟื่อนๆครับ ต้องเป็นลูกที่ โตแล้วใกล้จะสุกครับ แต่ถ้ากินเพียวๆก็จะ มันก็จะเฟื่อนๆครับ ฉุนๆครับ ต้องเอาไปตำใส่อะไรสักอย่างครับ เพื่อกลบรสชาติ ก็จะมีประโยชน์ครับ บางคนก็เอาไปดองเป็น น้ำลูกยอ เป็นน้ำหมักชีวภาพประมาณนี้ครับ กิน สรรพคุณก็เยอะแยะมากมายครับ ผมก็จำไม่ได้ครับ ก็เลยไม่พูดดีกว่าครับ <laughs> เดี๋ยวพูดผิดพูดถูก ก็จะเดินให้หายเหนื่อยก่อนครับ เพราะว่าตอนนี้ต้องคูลดาวน์ครับ ขนาดนั่งเฉยๆยังไม่ได้เลยครับ น่าจะมืดครับ เพราะว่าเราเหนื่อยมา เยอะๆ อยู่ดีๆก็มาหยุดกระทันหัน มันก็ร่างกายปรับตัวไม่ทันครับ ต้องค่อยๆ เหมือนออกกำลังกายนะครับ วิ่งมาเหนื่อยๆ หรือว่าออกกำลังกายหนักๆมา อยู่ดีๆมานั่งมานอนเลยก็ร่างกายก็จะ น็อกได้ครับ ต้องค่อยๆขยับร่างกาย ค่อยๆ เบาแรงลงมาเรื่อยๆครับ ดื่มน้ำดื่มท่า ปลดเปลื้องเสื้อผ้าที่ อบอ้าวครับ ให้ร่างกายได้โฟลว์ครับ ได้โล่งๆครับ มีอากาศถ่ายเท ระบายความร้อนได้โล่งๆครับ เราก็จะ กลับคืนสู่สภาพ ปกติได้เร็วครับ กินน้ำก็ชื่นใจครับ หลังจากเหนื่อยมาก็ มีความสุขครับ การทำสวน ชอบใช้แรงครับ คนชอบใช้แรงอย่างผมก็ จะมีความสุขทุกครั้งครับ หลังจากที่ใช้แรงหนักๆ ไม่ค่อยใช้สมองเท่าไหร่ครับ <laughs> สมองก็เริ่มจะฝ่อไปแล้วครับ เริ่มจะเป็นสมองปลาไปแล้ว จำอะไรไม่ค่อยได้นานครับ แต่บางความจำที่ฝังอยู่ในใต้จิตสำนึกเป็นความจำระยะยาวที่ลึกๆ สมัยที่ผ่านมานานๆ สมัยเป็นเด็กบางความจำก็จำได้ดีครับ จำได้แม่นครับ เหมือนเพิ่งผ่านมาครับ แต่ความจำบางความจำที่เพิ่งผ่านมาไม่นาน หรือว่าเพิ่งผ่านไปหยกๆก็จะจำไม่ค่อยได้ครับ เพราะว่าความจำของสมองคนมันมีหลายระดับครับ เป็นความจำ สั้น ระดับปานกลางและก็ระดับ ลึกครับที่ฝังไว้ในจิตใต้สำนึกครับ เวลาเราเกิดการกระทบกระเทือนหรือว่า มีเหตุอะไรที่จะต้อง ให้นึกได้เขาก็จะนึกขึ้นมาได้โดยอัตโนมัติครับ คือสมองเขาก็จะเก็บไว้ให้ครับ เพราะว่าคนเรา ที่ผ่านมาถ้าเราจำหมดทุกอย่างครับที่เรามองเห็น สายตามองเห็นเราก็คงเป็นประสาทครับเพราะว่าแต่ละวันแม้แต่ผมยืนตรงนี้ก็ไม่รู้อะไรผ่านเข้ามาในสมองในสายตามั้งครับก็จำไม่หวัดไม่ไหวครับเพราะฉะนั้นสมองมันก็จะมีระบบว่า อันไหนจะสำคัญไม่สำคัญจัดลำดับเองครับ อันไหนที่เราสนใจจ้องนานๆเขาก็จะเริ่มจำครับจำนานขึ้นครับส่วนอันไหนที่เรามองผ่านๆไม่สนใจเขาก็จะ ไม่เก็บไว้ครับให้เปลืองเหมือน เปลืองข้อมูลเปลืองเนื้อที่ความจำครับเขาก็จะโละทิ้งครับ ส่วนอันไหนที่เรา สนใจแล้วก็ ทำย้ำๆทำซ้ำๆเขาก็จะเริ่มเก็บเป็นความจำระยะกลางและแล้วก็ถ้าทำบ่อยๆ จนชำนาญจน จนเขาคิดว่าอันนี้สำคัญสุดเขาก็จะจำให้เราในส่วนสมองชั้นลึกสุดครับ ก็จะประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าถ้าเราอยากจะชำนาญหรือจำอะไรได้ ให้นานๆก็ต้องทำบ่อยๆครับ แม้แต่ความคิดครับ อยากจะคิดดีทำดีหรือว่ามีความคิดที่ดีๆมีความคิดที่มีความสุขก็ต้องย้ำคิดย้ำซ้ำในย้ำทำในสิ่งที่มีความสุขบ่อยๆครับ สมองเขาก็จะเก็บความคิดด้านบวกไว้ครับถ้าเกิดเราคิดลบบ่อยๆ คิดแต่เรื่องร้ายๆ คิดแต่เรื่องที่ไม่ดีครับบ่อยๆสมองก็คิดว่าเราชอบแบบนั้นเขาก็จะ บันทึกความจำแบบนั้นไว้ให้เราเพราะฉะนั้นในสมองเราก็จะเต็มไปด้วย ความคิดที่ลบๆความคิดร้ายๆความคิดที่มีแต่ความ โกรธความอาฆาตพยาบาทประมาณนี้ครับมันเป็นหลักวิทยาศาสตร์ของสมองครับ เพราะฉะนั้น ง่ายๆครับก็คืออยาก มีแนวความคิดไปแนวไหนก็ ก็พยายามที่จะสร้างความคิดแบบนั้นบ่อยๆครับคิดบ่อยๆครับ อยากเป็นคนดี อยากเป็นคน มีความคิดดีๆก็ต้องคิดแต่เรื่องดีๆบ่อยๆครับ ถ้าอยากเป็นคนคนร้ายครับเป็น เป็นดาวร้ายครับก็ต้องคิด แต่เรื่องไม่ดีคิดแต่เรื่องที่ลบๆบ่อยๆมันก็จะจำให้เราเองครับสมองครับ ก็เป็นว่า คิดดีๆคิดบวกดีกว่าครับชีวิตจะได้มีความสุขครับคงไม่มีใครอยากจะ มีแต่ความคิดลบๆอยู่ในสมองครับ ถ้าเราคิดดีบ่อยๆความคิดลบๆที่อยู่ในสมองสมองเขาจะลบออกไปให้เองครับก็จะเหลือแต่ความคิดที่ดีๆครับ พอเข้ามาใน สุมตุมพุ่มไม้ที่ปลูกไว้ในสวนก็ เย็นชื่นใจดีครับ ถึงเหงื่อจะออกแต่ว่า พอลม พัดมา ก็จะเย็นชื่นใจครับเย็นแบบ มีความสุขครับ ก็ถือว่า ทำสวนไว้ไม่เสียหายครับผมทำสวนผมไม่ได้วางแผนอะไรหรอกครับก็ อยากปลูกแล้วก็ปลูกแล้วทีนี้ผมก็จะมาค่อยเก็บรายละเอียด ไปตามหลังครับ อันไหนที่ดีก็เก็บไว้อันไหนไม่ดีก็โละก็เปลี่ยนแปลงครับผมก็จะประมาณนี้ครับแต่ว่ามันก็จะเหนื่อยนะครับ มันไม่เหมือนคนที่เขาทำสวนก็คือวางแผนมาตั้งแต่แรกปลูกให้เป็นระเบียบเรียบร้อยจัดวางแปลนวาง แนวไว้ดีๆ ก็จะไม่เหนื่อยมากครับ ทำไปได้ง่ายๆครับ เขียนแปลนไว้ก่อน ผมไม่ได้เขียนแปลนครับ ก็คืออยากปลูกแล้วก็ปลูกมันก็เลย ต้องมาจัดแบบนี้นะครับ ก็คือ ปลูกละเกะละกะ อยากทำอะไรก็ทำแล้วทีนี้ก็ค่อยมาเก็บรายละเอียดเอาทีหลัง ก็ตามแนวใครแนวมันครับ ผมทำมาแบบนี้ ผมก็ไปตามนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้เสียใจครับ ก็คือ อาจจะแอบชอบลึกๆด้วยซ้ำครับ เพราะว่ามันเหมือนป่าครับที่ไม่ต้องมาตั้งใจอะไรมากมายครับ แต่ว่าคนอื่นที่เขาไม่ชอบแนวนี้มองแล้วก็อาจจะขัดขัดตาขัดใจไปสักหน่อยครับ ก็ต้องขออภัยครับใครที่หลงเข้ามาดูครับ <laughs> แต่คนที่ชอบแนวเดียวกันหรือว่าไม่คิดอะไรมาก เหมือนผมก็ชมเพลินๆกันไปครับ ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นแนวคิดเล็กๆน้อยๆครับ ในการใช้ชีวิต ชีวิตผมก็แบบนี้แหละครับ ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องจริงจังอะไรมากมายครับ ชีวิตคนเราเกิดมาก็เพื่อให้อยู่สบายให้มีความสุขครับ อยู่ตามสภาพตามฐานะตัวเองครับ ไม่รวยก็มีความสุขอยู่แบบจนๆก็ได้ครับ จนแบบไม่ต้องถึงขั้นว่าอดตายครับ ก็คือสามารถมีศักยภาพในการที่จะดูแลตัวเองให้ผ่านพ้นไปได้แบบราบรื่นครับ แบบไม่รวยนี่แหละครับ ก็คือหาความสุขในแบบฉบับของตัวเองครับ ผมก็พักยกครับ แล้วก็ให้พี่เลี้ยงทำแทนครับ <laughs> ตอนนี้งานเบาๆก็ให้เขาทำไปครับ ผมต่อยมาครบห้ายกแล้วครับ แทบจะคลานลงเวทีแล้วครับ ใครเป็นคนชี้ก็คนนั้นก็ต้องมาปรับปรุงเองครับ เก็บรายละเอียดเองครับ ตอนนี้ผมก็ยืนดูอย่างเดียวครับ กินน้ำกินท่าครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาชะแลงครับ ตรงนี้มาแต่งขอบครับ สับขอบให้มันเป็นวงกลมครับ ให้เรียบๆครับ สับรากไม้ที่ฝังอยู่ในดินออกให้หมดครับ จะได้ปลูกกล้วยต่อไปครับ ปลูกกล้วยหอม กว่าจะได้ลงตัวก็นั่นแหละครับ ต้องทำประชามตินานพอสมควรครับ ก็ปลูกแทรกๆไปอย่างนี้แหละครับ ถึงขั้นตอนนี้ก็สบายขึ้นครับ มาแต่งปากหลุมให้เรียบให้กลมก็แค่ใช้แฉลงสับๆดินลงไปครับ ดินก็ไม่แข็งเท่าไหร่ครับ ไม่เหมือนกับสับรากของต้นมะกอกครับ อันนั้นใช้แรงเยอะครับ อันนี้ก็สบายกว่ากันเยอะครับ ทำไปก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ครับ ถือว่าเป็นการคูลดาวน์ครับ เป็นการผ่อนแรงลงมาอีก อีกระดับหนึ่งครับ หลังจากที่ใช้แรงมาเยอะจนเหนื่อยหอบครับ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับ ถือว่าเป็นงานเบาสำหรับผมครับในตอนนี้ เวลาที่เราทำอะไรแล้วมีคนมาช่วยมันก็จะทำให้เราเบาแรงแล้วก็งานเสร็จไวขึ้นครับ ทำหลุมเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ครับ หลุมกว้างพอสมควรครับ เป็นบ่อน้ำได้เลย <laughs> แต่ว่าก็คงไม่ปลูกลึกขนาดนี้นะครับ กลัวน้ำท่วม ก็จะไม่กลบครับ เอาวางแล้วก็หา ปุ๋ยหาเศษกิ่งไม้ใบไม้มาวางรอบๆ เพราะว่า กล้วย เขาจะมีรากหากินตามผิวดินครับ รากเขาจะไม่หยั่งลึกครับ ที่ขุดลึกก็เพื่อไม่ให้ต้นเขาลอย ไม่ให้ล้มง่ายแค่นั้นเองครับ แต่ถ้ามีน้ำขังก็ไม่รอดเหมือนกันครับ พอวาง กล้วยหอมทองลงไปแล้วก็จะประมาณนี้ครับ <laughs> หลุมเบ้อเริ่มครับ แต่ว่าต้นกล้วยต้นกระติดเดียวครับ เดี๋ยวจะค่อยๆ อาจจะเอาดิน ลงไปรองก้นหลุมอีกหน่อยครับ เพราะว่าลึกเกินหรือว่ายังไงครับ หรือว่าจะปลูกแบบนี้เลย ก็แค่เอากระถางออกวางแล้วก็ หา ปุ๋ยหมักหาดินร่วนๆมา คลุมรอบๆรอบๆโคนก็พอครับ ค่อยๆเติมดินขึ้นมาเรื่อยๆ ผมกลัวอย่างเดียวน้ำจะขังครับ ไม่แน่อาจจะหา หาไม้ท่อนไม้ แห้งๆมาลอง มาลอง ต้นกล้วยไปครับ ไม่ให้เขา จุ่มอยู่ในน้ำเยอะเกินไป กลัวว่าต้นกล้วยจะไม่รอด ผมก็เลย เอาท่อนไม้ครับ แห้งๆครับ เอามาวาง หนุนไว้แล้วก็ เอา ใบไม้ ใบหญ้าสดๆครับ เอามาวางทับ แล้วก็เอาขี้วัวมาใส่ครับ แล้วก็เอาใบไม้แห้งมากบอีกทีหนึ่ง แล้วก็ โรยด้วยขี้วัว ขี้วัวครับ ประมาณนี้ครับ ก็พูดไปลิ้นพันไปครับ <laughs> โรยด้วยขี้วัวครับ แล้วก็ กบด้วยดิน ประมาณหนึ่งครับ จากนั้นก็เอา กระถางต้นกล้วยมาตั้ง วางไว้ก่อนครับ รอให้ ข้างข้างล่าง ย่อยสลายดี ยุบลงไป ประมาณหนึ่งก็ค่อยปลูกครับ ผมกะว่าจะไม่ปลูกลึกครับ เริ่มจะหมดแรงแล้วครับ ก็ทำงานอยู่ในสวนมาตั้งแต่เช้าครับ จนตอนนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงครับ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบกว่านาทีครับ ใกล้จะเที่ยงแล้วครับ แดดก็เริ่มร้อน ก็โชคดีหน่อยครับ ที่ผมทำตรงนี้ มันมีร่มมะม่วง ร่มของต้นหมาก คอยบังแสงแดดให้ครับ ก็เลยทำงานมาได้เรื่อยๆครับ แต่ตอนนี้ก็คงต้องขอยุติครับ เพราะว่าเหนื่อยครับ แทบจะหมดแรงครับ แต่ว่างานก็ได้เยอะสมใจเราครับ เหมือนที่เราตั้งเป้าไว้ครับ ตั้งแต่เมื่อเช้าครับ ต่อไปก็แค่เก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆครับ ครับความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับ แล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับ ตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับก็รู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิต และอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ